จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นไทยเย็นเดียวให้ไป วันที่ 23 ธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปเฮาก็ให้ฟัน 3 วิ่งรูด 4 กับ 3 ผลที่ออกมาบนออก 247 ล่างออก 68จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด 4จ้ะก็ออก 47เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะก็เข้าไป47เน้นๆเนาะจ้ะเนาะเฮาก็แตกบนกันไป เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับหุ้นไทยเย็นวันที่ 23 ธันวาเฮาก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 ธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 ธันวาเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 7กับเด่น 8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน 7วิ่งรูดก็ให้ 8 กับ 7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 75 76 77 78จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ 80 81 82 83จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า